เมื่อคนคนหนึ่ง ต้องการอะไร อย่างผมเนี่ยมี15วันใช่ไหมผมก็มีสมุดเล่มหนึ่งนะเป็นอาวุธผมนะ มีสมุดเล่มหนึ่งเป็นอาวุธ มี วิชาที่ผมใช้สอนทุกคนผมยังทำอยู่ของผม และเมื่อ มีอีกคนหนึ่งต้องการอะไร เมื่อเราเจตจำนงเหมือนกัน นะ เมื่อเราเจตจำนงเหมือนกัน มันยิ่งคูณ10ผมไม่เรียกว่าคูณดีกว่า ผมเรียกว่า เป็นยกกำลัง เป็นยกกำลังครับ นั่นเท่ากับว่า คุณจะได้ แบบ เร็ว ขึ้น มันไม่ติด หมายความว่าอะไร ถ้าคุณ เรียนกับแฟนคุณ คุณทำ กับเพื่อนคุณ คุณทำกับครอบครัวคุณ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอีก นักเรียนของผมส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิ ประมาณ 50% ก็คือคุณแม่ซื้อเรียนกับลูกสาว อย่างล่าสุดคุณแม่อยู่ต่างประเทศ ลูกสาวอายุ 19 นะ คุณแม่อยากเรียนมาก นะ แต่ว่าอยากให้ลูกเรียนด้วย ก็ต้องส่งคลิปฟรีๆผมให้ลูกดูก่อนนะ ลูกก็ไม่รู้ไม่อยากเรียนอะไร เอาคลิปฟรี แต่สุดท้ายพอดูคลิปฟรีลูกอยากเรียน อ่ะ เรียนคู่กัน อีกคนนึง คุณแม่เป็นโรคซึมเศร้า คุณลูกก็เป็นโรคซึมเศร้า โอ้โห แต่ว่าได้เรียนด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ยกกำลังครับ คือคนที่มีเจตจำนง ร่วมกัน ถามว่าทำไมผมถึงยิ้มเลยตอนที่ภรรยาผมบอกว่า เออช่วยหน่อยสิ ผมรู้เลยว่าอ่ะเขามีเจตจำนงอย่างนี้ ผมก็แค่ ไปตามเจตจำนงของเขา สิ่งที่เขากำลังต้องการ ผมปุ๊บ ผมก็เขียนไปว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ได้ เพราะว่ามันยกกำลังสองไง นะ จะยกกำลัง10 12ก็ได้อะ ได้ดูเยอะหน่อย จะได้ดูเท่หน่อย นะ เพราะฉะนั้นใครที่อาย ใครที่เรียนกับผมแล้วบอกว่า เอ้ย ไม่กล้าเขียนนะ เดี๋ยวแฟนมาอ่าน เดี๋ยวคนนั้นมา เปิดเผยเลยครับ อ่านแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว คุณไม่ได้เขียนว่าขอมีกิ๊กเพิ่ม คุณไม่ได้เขียนอะไรไม่ดีนี่ใช่ไหม คุณเขียนเรื่องดีๆ เพื่อตัวคุณเองและครอบครัว เพื่อความอนาคตอันสดใส เผื่อเขาบังเอิญมาเปิดดู คุณก็อาจจะเขินๆหน่อย จริงไหม คุณอาจจะเขินๆหน่อย แต่เขารู้เจตจำนงของคุณ มันฝังเข้าไปแล้ว มันยิ่งยกกำลังครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้นทำไม ผมเลยอยากให้ทุกคน ฝึกจินตนาการ กับลูกกับหลาน นะ ถามเขาสิ ว่าเขาจินตนาการอะไรได้บ้าง แล้วลองจินตนาการควบคู่กับเขา เช่น ลองถามลูกว่าอยากไปเที่ยว ทะเลไหม สวนสัตว์ น้องแบบว่าเห็นภาพเป็นแบบไหนบ้างอ่ะ แล้วเราลองจินตนาการควบคู่กับลูกของเราสิว่าพาลูกไปทะเล ลูกก็กำลังคิดเรื่องทะเลพอดี นะ เราได้ฝึกจินตนาการกับลูกให้เขาเล่าให้เราฟัง เราก็ลองจินตนาการคล้อยตามไปเรื่องราวของเด็กดูสิ เข้าไปในนั้นสิ หยุดเรื่องปัญหาของคุณ หยุดเรื่องหนี้สิน หยุดเรื่องเจ้านาย หยุดเรื่องความชอบไม่ชอบ ใครนินทาไม่นินทา หยุดสิ อยู่กับเขาสิ แล้วคุณไหลไปกับจินตนาการของเด็ก นั่นคือ แล้วคุณลองเอาตัวคุณใส่เข้าไป คุณได้มีเจตจำนงร่วมกันนะครับ คุณได้ใช้จิตรวมกับลูกหลานคุณแล้ว และคุณได้เรียนรู้การจินตนาการกับเขา ไหลไปกับเขาแล้ว เพราะเขาจินตนาการได้ดีกว่าเรา จริงไหม จริงไหม นี่คือการฝึก แล้วบางคนก็ถามผมว่า อ้าว แล้วคนโสดอ่ะ ตายอะสิแบบนี้นะ จริงๆแล้วมันได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าคุณจะโสดไม่โสด นะ เจตจำนงคุณมันมากพอไหม เพราะจริงๆแล้วเราทุกๆคนต่างใช้จิตรวมอยู่แล้ว ทำไมครูเตพูดงี้อ่ะ ใครในที่นี้ที่มาดูคลิปผมนะ ใน YouTube ใน Facebook ในทุกๆครั้งที่ผมอัพคลิปหรือพูดเรื่องอะไรไป แล้วมันค่อนข้างจะกว่า 50% แล้วกัน มันกำลังตอบคำถามคุณ มันกำลังตอบคำถามคุณหรืออะไรที่คุณกำลังสงสัยแล้วมันว่าโอ้โหกำลังอยากรู้เรื่องนี้เลยแล้วครูเตพูดถึงพอดีเจอคลิปพอดี ใครเจอแบบนี้บ้าง พิมพ์ว่าเคยหน่อย นะ ใครเคยบ้าง ว่าแบบกำลังสงสัยเรื่องนี้พอดีแล้วบังเอิญมาเจอผมอย่างเงี้ย นะ พิมพ์ว่าเคยหน่อย นั่นแหละเรากำลังใช้เรื่องของจิตรวมเหมือนกัน คุณดึงดูดผมโดยที่คุณไม่รู้ตัวไง เคยครับ เคยค่ะ เห็นไหม คุณอยู่ใน ผมบอกแล้วว่าบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะใช้กฎแรงดึงดูดหรือไม่ใช้นะ ใช้เป็นหรือไม่เป็นนะ คุณก็อยู่ มันทำงานสายน้ำมันทำงานอยู่เสมอ มันไหลไปอยู่เสมอ แต่ว่าเราน่ะไม่เข้าไปใช้มัน เราไหล ไปกับกระแสบ้างนะ เราอยู่ในกฎแรงดึงดูดเสมอในความเป็นจริงแล้วนี่คือจิตรวม คุณเลยเจอผมนี่คือความไม่บังเอิญ ผมเลยบอกว่าให้คุณใช้แรงงานเด็กสิ <laughs> อาจจะแบบดู hardcore นะลองใช้แรงงานเด็กด้วยการให้เขาจินตนาการให้เราฟังแล้วลองฝึกจินตนาการกับเขา อะไรมันก็เป็นไปได้ว่ะ แล้วถ้าบอกว่า ลูกอันนี้ผมบอก trick นะคนนี้ผมเพิ่งไปเล่นฟิตเนสมาปวด ต้องยืดหน่อยละผมบอก เนี่ยนะลูกนะ จินตนาการรถใหม่พ่อเนี่ยจะเป็นคันนี้นะนี่ให้ลูกดูเปิดเผยแล้วฟึบลูกเห็นปุ๊บจำ ปุ๊บรวมแล้ววิ่งแล้วจิตวิ่งแล้ว ทวีคูณเลยคราวนี้ โอ้ยเดี๋ยวหนูเนี่ยจะนั่งด้านหลังนะคาดเข็มขัดอย่างดีไปเที่ยวทะเลกันด้วยรถคันใหม่ของพ่อและแม่โอ้โหมัน perfect กว่าไหมง่ายไหม นี่วิธีลัด แต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณเอง กับลูก ก็ไม่ได้มีเกราะป้องกัน ไม่ได้มีเกราะป้องกันหมายความว่าก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรเรามีเจตจำนงร่วมกันนะ แต่เราไม่ได้มีจุดศูนย์รวมหรือแว่นขยายอะ ทุกคนเข้าใจแว่นคำว่าแว่นขยายของผมไหมเมื่อแสงอาทิตย์ส่องมานะ ส่องเข้ามานะ มันพุ่งตรงเข้ามาใช่ไหมพุ่งตรงเข้ามา แต่มันรวมเข้าไปเป็นเหมือนแสงเลเซอร์แล้วทำให้ใบไม้เนี่ย ไฟลุกไหม้ได้ เราไม่มีแว่นขยาย มันก็อาจจะรวมเหมือนกันนะแต่รวมแบบกระจายไงเพราะวันนึงเดี๋ยวลูกก็ทะเลาะกับเพื่อนนะไปเล่นอยากได้ของเล่นอยากนั่นอยากนี่ไอเราก็เดี๋ยวก็แบบอะไรอ่ะ ดูคนนี้ก็ไม่ชอบไอ้นั่นก็มารบกวนจิตใจ ทำคลิปเองโดนคอมเมนต์ไม่ดีก็ปวดหัวเครียด ทะเลาะกับแฟนทะเลาะโอ้โห เราไม่ได้มีแว่นขยายหรือตัวช่วย นักเรียนที่เรียน15วันจะเป็นยังไง ผมบอกเลยระหว่างวันต้องทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แค่ก้มหน้าก้มตาทำ ก็แค่นั้น จริงไหมและนั่นแหละ มันก็จะรวมเหมือนแสงอาทิตย์ที่รวมเข้าผ่านเลนส์ของแว่นขยายแสงอาทิตย์ของลูกคุณหลานคุณเหลนคุณแฟนคุณพ่อแม่ที่เป็นเจตจำนงเดียวกับคุณกับตัวคุณ รวมกันกับเลนส์ของแว่นขยาย และยิงออกมา เป็นพลังงาน ที่มุ่งตรงไปจุดเดียว ถ้าแสงแดดที่มันกระจายออก ยังทำให้ใบไม้ไฟไหม้ได้ นะเพราะมันโดนรวมด้วยอะไรเลนส์นี้ แล้วทำไมคุณจะรวมด้วยเลนส์ไม่ได้ คุณก็แค่ต้องหาเลนส์ของคุณหรือว่าแว่นขยายของคุณ เพื่อใช้ร่วมกัน นี่คือเหตุผลว่าใครซื้อคอร์สกับผมผมจะพูดเสมอว่ายินดีมากเลยถ้าแบ่งปันให้คนที่คุณรัก ได้รู้เรื่องนี้ นะ คงเข้าใจนะ ในเรื่องของจิตรวมมันง่ายมาก แล้วมันฝังไปเอง เดี๋ยวมันฝังเข้าจิตใต้สำนึกจิตสำนึกของคุณเอง นะ ชอบคำว่าก้มหน้าก้มตาทำแล้ว สอนแพงมากค่ะครูขอบคุณนะครับคุณครูโซล่า ขอบคุณทุกๆท่านเลยแต่ผมเชื่อว่าทุกคน มีดีอยู่ที่ตัว แค่คุณยังไม่เคยใช้ คุณกับผมไม่ต่างกันบางคนเก่งกว่าผมอีก บางคนเก่งกว่าผมอีกแต่แค่ไม่เคยปลดล็อก นะ ต้องถามตัวคุณนะครับว่าณตอนนี้เราหาจิตรวมของเราเจอหรือยัง ส่วนตัวผมเหรอ ก็ต้องมีการปรับทัศนคติกันบ้างในบางครั้งบางคราวบางครั้งบางคราวนะ เช่นแบบ ยิ่งถ้าเราอยู่กับครอบครัวอยู่กับ ลูกอยู่กับอะไรบางทีเขาอยากได้แบบนี้เราก็ต้องมาจูนให้มันตรงกันเห็นไหมมันก็เป็นภาษาเหมือนที่ คุณครูท่านอื่น นะอาจารย์ท่านอื่น ที่ทุกคนอาจจะเคยดูมา เขาก็อาจจะพูดเป็นภาษาแบบนั้น แต่ผมพูดเป็นภาษาที่ผมตกผลึกออกมาเอง แล้วก็มันก็เลยง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำคือทำอะไรที่มันง่ายเพราะสุดท้ายแล้ว แม่น้ำทุกแม่น้ำมันจะไหลมาประจบที่แม่น้ำสายใหญ่อยู่ดี คุณไม่ต้องกลัวหรอกยังไงคุณก็อยู่ในกฎแรงดึงดูดเหมือนกัน แต่มันจะแย่แน่นอนถ้าคุณไม่รู้ว่ามันมีกฎนี้อยู่และใช้มันเป็น เพราะกฎนี้มันคือ เขาเรียกว่า ประตูแรกของจิตวิญญาณ